สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูไก่และครูการจะพาเด็กๆไปฟังนิทานเรื่อง นักเดินทางและถุงเงิน ก่อนที่เด็กๆจะไปฟังนิทานนะคะ วันนี้ครูไก่และครูการจะพาเด็กๆไปขยับร่างกายนะคะ เด็กๆเตรียมตัวค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆเตรียมตัวพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่ง เอามือประสานกันแล้วก็เหยียดออกไปนะคะเด็กๆ 1 2 3ท่าที่สองนะคะเด็กๆกางขาออก ยกแขนขวา โยกไปซ้ายค่ะ 1 2 3ท่าที่3นะคะเด็กๆยกแขนซ้าย และโยกไปขวาค่ะ 1 2 3 ค่ะเด็กๆขยับร่างกายเตรียมตัวพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยนะคะ
โอเคครับ
ชายสองคน เดินร่วมทางกันมาบนถนนทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็เก็บถุงเงินได้แล้วพูดขึ้นว่าข้าช่างโชคดีอะไรเช่นนี้ดูจากน้ำหนักถุงนี้ต้องมีทองเต็มถุงแน่ๆเลย เพื่อนร่วมเดินทางอีกคนพูดขึ้นว่า จงอย่าพูดว่าข้าพบถุงเงินสิ ท่านญาติน่าจะพูดว่าเราพบถุงเงินเพราะเราเดินมาด้วยกันสองคนหรือเราช่างโชคดีอะไรเช่นนี้จะดีกว่าเพื่อนร่วมเดินทางควรแบ่งปัน ทั้งโชคและเคราะห์ที่ผ่านพบบนท้องถนนด้วยกัน เพื่อนร่วมเดินทางที่เก็บถุงเงินได้ พูดขึ้นว่าไม่มีทางข้าเป็นคนพบมันและข้าก็จะเก็บมันเอาไว้คนเดียวอีกฝ่ายตอบอย่างโกรธเกรี้ยว ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนหยุดนะเจ้าหัวขโมยเมื่อมองไปรอบๆก็ได้ยินเสียงผู้คนเดินมาและมีกระบองในมือวิ่งตามมาชายคนที่พบถุงเงินตกใจจนแทบเสียสติ ชายคนที่พบถุงเงินพูดขึ้นว่าเราแย่แล้วถ้าพวกเขารู้ว่าถุงเงินอยู่ในมือเราเราต้องแย่แน่ๆเลย เพื่อนที่ร่วมเดินทางพูดขึ้นว่า เจ้าอย่าใช้คำว่าเราเพราะท่านไม่ได้พูดว่าเราตั้งแต่ทีแรกดังนั้นจงใช้คำว่าข้าต่อไปเถิด ต้องพูดว่าข้าแย่แล้วคนเดียวเถิดแล้วชายคนที่เก็บถุงเงินได้ก็วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงหนีเคราะห์ร้ายไปเพียงลำพัง ค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะนิทานของครูไก่สนุกไหมคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากเราไม่แบ่งปันโชคให้ใครก็อย่าหวังว่าจะแบ่งเคราะห์ร้ายให้คนอื่นนิทาน ในนิทานของครูไก่นะคะมีพลัง5ด้านแฝงอยู่ พลังงานด้านที่1นะคะพลังงานด้านการคิด ด้านที่2ด้านการอ่านด้านที่3ด้านการพูดและด้านที่4คือพลังการนำเสนอแต่ไม่มีพลังการเขียนนะคะเด็กๆเด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพหมั่นล้างมือบ่อยๆเมื่อออกจากบ้านสวมแมสด้วยนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย